สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสกลเลิกงานนะครับ ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าหนาวในประเทศอิสราเอลครับผมนะครับ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามหนาว เฮาก็สิก่อกองไฟนะครับ ก่อกองไฟผิงนะครับ บรรยากาศนี้ทำให้ผมคิดฮอดบ้านพี่น้องนะครับ หน้าหนาวเฮาก็สิก่อกองไฟกันนะครับ ตุ้มโฮมกันนะครับ มีไฟ เฮาก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาอบอุ่นพี่น้องนะครับ ตอนนี้พี่น้องแรงงานไทยก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องนะครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันนะครับ สำหรับบ่าวสกลกะคือเก่าพี่น้องนะครับ กำลังสิไปเอาบักหุ่งนะครับ ไปเอาบักหุ่งนะครับ ไปหาพี่น้องแรงงานไทยนะครับ เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นเก็บบักหุ่งไว้ให้นะครับ ผมกะมีแนวไปต้อนไปฝากเพิ่นคือเก่านะครับผม มีหยังเฮาก็ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ มาเบิ่งดูบาดนี่นะครับ อยู่นี่เพิ่นพากันเฮ็ดหยังกินแหน่ว่าซั่น อ๋อ อ้ายเฮ็ดหยังกินเนาะอ้าย โอ้ย กำลังคั่วไส้ไก่อยู่ว่าซั่นครับผม เอ้า มาบาดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังล่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มว่าซั่น โอ้ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวบ่าวสกลไปเอาบักหุ่งก่อนนะ เดี๋ยวเอามาให้ โอเคครับ ไปไป โอเคครับ บัดนี้บ่าวสกลก็สิไปแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ ขี่รถไปแล้ว ขี่รถดีๆเด้อบ่าวสกลว่าซั่นนะ โอเคครับ เว้ากับไผล่ะ เว้ากับเงาเจ้าของนี่แหละครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้บ่าวสกลกะกำลังสิไปข้างนอกนะครับ ไปหาอ้ายชายนะครับ อยู่ป่าบักกล้วยนะครับ สวนกล้วย ก็สิไปเอาบักหุ่งมานะครับพี่น้อง ผมเป็นโตเดินนะครับ ออกไปทางนอกก็ไปหาผลหมากรากไม้นะครับ มาไว้กินนะครับ มาก็มาแบ่งปันในพี่น้องฟาร์มไก่นะครับ บ่าวสกลก็พอฮู้จักคนหลายแน่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ก็คนไทยฮู้จักกันก็แบบฮักแพงแบ่งปันกันนะครับ โอ้ย เบิ่งแต่การแต่งตัว โอ้ เป็นตาหนาวแฮงเนาะบ่าวสกล ซั่น โอ้ย บ่หนาวจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งการแต่งตัวนี่แหม ถามก็ได้ว่าซั่น ถามไผล่ะ ก็ถามเจ้าของหั่นละว่าซั่น <laughs> นะครับ ก็สิมีเว้านัวหัวม่วนนะครับ ปนกันไปนำแน่นะครับผม มีบรรยากาศคิดฮอดบ้านนะครับ เอ้า ตอนนี้ก็ขี่จักรยานแล้วพี่น้อง บาดนี้ ได้บรรยากาศแล้วก็ขี่จักรยานแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดู เอ้ย ใส่หมวก อื้อหือ มันบ่หล่อซั่น เอาให้มันหล่อๆก่อนว่าซั่น ขี่ช้าๆเด้อบ่าวสกล เบิ่งทางเบิ่งหยังแหน่ คาแต่เว้าแต่ฝอยอยู่หั่นล่ะว่าซั่น รถมันแฮ่งหลายอยู่ว่าซั่น ครับ ขอบคุณครับที่เป็นห่วงเจ้าของครับผม <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มไก่พี่น้อง ฟาร์มไก่ อันนี้ฟาร์มงัวนะครับ อันนี้ฟาร์มงัวนมนะครับผม เป็นของคีบูดคือเก่าครับผม ก็สิไปเล่นกับอ้ายชายเพิ่นนะครับ เอาให้มันวิดทางถนนใหญ่ก่อนจั่งฝอยเถาะ ตอนนี้บ่าวสกลก็มาฮอดแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้ มาฮอดแล้วบ่ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วซั่น เอาไปไป ขี่รถไปครับผม เอา ญ้อกับลาวก็สิปนกันนะครับผม ญ้อก็เป็นผู้หนึ่ง ลาวก็เป็นผู้หนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับ ก็มื้อนี้เป็นวันศุกร์พี่น้อง วันศุกร์นะครับผม วันศุกร์ก็เลยมีเวลามาเล่นนำอ้ายชายเพิ่นนะครับ ก็มีของมาต้อนมาฝากกันนะครับ มีบักหุ่งก็เอามาแลกบักกล้วยนะครับ มีบักกล้วยก็ไปแลกบักนาวนะครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ครับผม มาบัดนี้ก็ โอ้ โอ้ อ้ายเฮ็ดหยังนี่ โอ้ อ้ายกำลังเฮ็ดหัวหมูว่าซั่น เอาหัวหมูลงไว้สองหัว หัวจักบาทละอ้ายนี่ หัวละ 50 เชคว่าซั่น โอ้ หัวละ 500 ไทยครับผม มา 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 อ้ายเก็บบักหุ่งไว้ให้แล้วนี่ว่าซั่น ก็อ้ายลาวก็พามาเอาบักหุ่งนี่ครับบาดนี้นะครับ เพิ่นเอาบักหุ่งมาให้ ผมก็มีแนวมาต้อนเพิ่นคือกันนะครับผม ผมเฮ็ดหยังก็มีแนวมาต้อนเพิ่นคือกันนี่ นี่อ้ายอยู่ในถุงดำนี่ละอ้ายมาเอาว่าซั่น นี่อ้ายเอาบักหุ่งมาให้แล้วว่าซั่นนี่ พอกินบ่ล่ะ โอ้ย สิบ่พอจั่งใดอ้ายว่าซั่น เอาไปก่อนน่ะ โอ้ บักหุ่งลาวแหม หมากใหญ่อีหลีพี่น้องนี่ บักหุ่งก็ปลูกในป่ากล้วยพี่น้อง โอ้ย สองหมากนี่นะในถุงเดียวนะ พุ้นน่ะ สองหมากนี่นะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันจั่งซี้ละนะครับผม เว้าหลายยายห่าง เอาไปใส่รถไว้บ่าวสกล ครับ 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 เดี๋ยวผมเอาไปใส่รถไว้ครับ ว่าซั่น <laughs> โอ้ พุ้นน่ะเพิ่น โอ้ย บ่ซื่อๆ นี่เพิ่นเอาน้ำมาให้บ่าวสกลกินพร้อม บัดนี้ เอา เดี๋ยวบ่าวสกลขออนุญาตขึ้นไปทางเทิงก่อน ไปทักทายอ้ายชายก่อนนะครับผม อ้ายชายเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะครับ อ้ายเติงกับน้องเบียร์นะครับ เฮ็ดหยังกินน่ะ หวัดดีน้องเบียร์ เฮ็ดหยัง โอ้ย กำลังเฮ็ดกับข้าวอ้าย กินข้าวนำกัน ว่าซั่น โอ้ นี่อ้ายเติง สวัสดีครับอ้าย ว่าซั่น โอ้ สวัสดีบ่าวสกล ว่าซั่น ได้หยังล่ะมา คือบ่ทักทายกันแน่ คือบ่โทรมาหากันแน่ ว่าซั่น โอ้ย กำลังยาก โอ้ หยังน่ะอ้าย หมากกระบก ว่าซั่น โอ้ นี่ผมต้องการนี่นะ นี่ อันป๋องเขียวๆ นี่ ว่าซั่น <laughs> มีหยังนี่อ้าย มีหยังกินนี่ โอ้ย โอ้ อันนี้ต้มสุกี้พี่น้อง โอ้ย บ่าวสกลสิบ่ได้กินข้าวก่อนบ่น้อ จั่งสิเมือบาดนี้ ว่าซั่น <laughs> นะครับ นี่ล่ะครับ มาอ้ายชายนะครับ อ้ายเติงนะครับ มาเล่นนำลาวนะครับ นี่ มาก็อิหยังอันนี้ โอ้ อันนี้ก็มีเมนูต้มเนื้อว่าซั่น โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง โอ้ย เป็นลาภปากบ่าวสกลอีกแล้วบ่ ว่าซั่น <laughs> บ่ละครับ เดี๋ยวผมก็เมือแล้วนะครับ เอ้า บัดนี้ลงมาข้างล่าง โอ้ ข้างใต้เพิ่นก็ไปซื้อไก่มาพี่น้อง จักบาทนี่ โอ้ อันนี้ราคา 151 เชเกลนะครับ ก็ประมาณ 1,500 เฮานะครับ อันนี้เพิ่นไปซื้อไก่มาพี่น้องนะครับ เพิ่นไปซื้อไก่มาในเมืองนะครับ เพิ่นก็สิยากแหน่พี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวสกลก็อาจสิบ่ได้นั่งเล่นกินข้าวนำอ้ายเพิ่นนะครับ เพิ่นยุ่งอยู่นะครับ บ่าวสกลก็ได้บักหุ่งแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับ จ่ายเงินกันค่ารถค่าเรือนะครับ ค่าซื้อของนะครับ เงินเดือนออกก็สิยุ่งๆ แหน่เนี่ย อ้ายเติงครับผม <laughs> กำลังคาบอันยาสูบอยู่ว่าซั่น <laughs> โอเคครับ เนี่ยก็ได้แล้วครับพี่น้อง ก็พาเดี๋ยวไปลาอ้ายลาวก่อนนะครับ อ้ายที่ลาวเอาบักหุ่งให้บ่าวสกลนะครับ อ้าย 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 แม่นหยังบ่าวสกล ผมมารบกวนอ้ายแล้วเด้อ ผมสิเมือแล้วเด้อ ห้วย บ่กินข้าวนำกันก่อนบ่ โอ้ เอาอ้าย เอา ครับ บ่เป็นหยังครับผม ขอบคุณหลายครับ <laughs> กำลังเฮ็ดหยังนี่ โอ้ เฮ็ดหัวหมูยังบ่แล้วอยู่ว่าซั่น มื้อนี้บ่ได้ไปนั่งเล่นนำเด้อว่าซั่น อ้ายลาวว่า <laughs> บ่เป็นหยังอ้าย บ่เป็นหยังนะครับผม เดี๋ยวผม มื้อหน้าผมก็มาหาใหม่คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เห็นยุ่งๆ กันอยู่นะครับ นี่แหละครับ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ โอ้ กำลังนึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำกันนะครับ นี่แหละครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ ในประเทศอิสราเอลก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ผมก็ถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ การเป็นการอยู่นะครับ มันก็บ่ได้เลิศหรูหรูหราหยังหลายดอกพี่น้องนะครับ คนไทยอยู่ไสก็บ่มีอดตายดอกพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน โอ้ แม่นหยังนี่ โอ้ ย่างหูหมู ถ้ากินข้าวนำกันอ้าย ว่าซั่น โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ โอ้ย มาบัดนี้มาฮอดเฮือนนี่บัดนี้นะครับ ตัดมาภาพบรรยากาศมาฮอดเฮือนนี่ บักหุ่งพี่น้องนะครับ เต็มตู้ปูรูบัดนี้นะครับ ทีมงานฟาร์มไก่นะครับ ตำเข้าไปบักหุ่งบัดนี้นะครับ นี่ทีมงานก็ยังบ่กินข้าวอยู่ รอบ่าวสกลกลับมาก่อน โอเคครับ สวัสดีครับผม